สวัสดีครับท่านผู้รับชมที่เคารพรัก วันนี้อากาศดีนะฮะ อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะ วันนี้วันที่เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเช้านี้ หกโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะ ผมได้เห็น ชาวบ้านนะฮะ เขากำลังทำอะไร ผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปถามเขาหน่อยนะฮะ เห็นมีเครื่องสูบน้ำด้วย แล้วก็เสียงดังขึ้นมา พี่ครับขออนุญาตสอบถามนะฮะ
ว่าอะไรครับ
ตอนนี้สูบน้ำกำลังทำอะไรครับพี่
สูบน้ำ เพื่อใส่ข้าวเลยครับ
อ๋อ น้ำใส่ข้าวเหรอฮะ แล้วจะมีการสระปลาไหมครับ
จะมี ถ้ามันแห้งก็เก็บปลาด้วย
อ๋อ มีเก็บปลาด้วยอะ อ๋อ คาดว่าจะเก็บได้เวลาไหนฮะเนี่ย
ประมาณบ่าย บ่ายกว่าๆนะครับ
ประมาณบ่ายกว่าๆ แล้วหวังผลปลานี่มากน้อยขนาดไหนฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้เป็นปลาเลี้ยงหรือเป็นปลา
ปลาปลาธรรมชาติปลา
นาครับ ปลาธรรมชาติละ แล้วตอนนี้ไอ้ที่ว่า สูบน้ำมาใส่นาเนี่ย ตอนนี้พี่ทำนากี่ไร่ครับ
สิบไร่ครับ
สิบไร่แล้วฮะ หวังผลได้กี่ไร่ครับพี่
ก็ ก็ เจ็ดแปดไร่ก็ดีแล้วปีนี้
อ๋อ
<laughs> เนี่ยเต็มร้อยแล้ว
ที่ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมไหมฮะ
ท่วมสองปีแล้ว
ท่วมสองปีแล้ว นานี่ตอนนี้เราเราหว่านหรือเราดำครับเนี่ย
ว่านครับ
หว่านไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับนาว่าน
รอฝน
ครับ
ช่วงฝนตกที่สี่ห้าวันผ่านมาก่อน ตอนนี้นานี่
ข้าวกำลังเกิดได้นิดๆนะ
อ๋อ ข้าวกำลังขึ้นแล้ว ครับผม ของพี่เป็นบ้าน เป็นเป็นเป็นคนบ้านไหนฮะเนี่ย
บ้านนู่นแหละแถวบ้านนิ้วบ้านโนน
บ้านงิ้วบ้านโนน อ๋อ แต่บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณบ้านโนนสมบูรณ์นะพี่เนาะ
ใช่
อ๋อ ขอให้ได้ปลาเยอะนะครับพี่
ครับครับ
ยังไงผมขออนุญาตมาถ่ายคลิปปลาด้วยนะพี่เด้อ
ครับ
ครับฮะ อันนี้อะไรฮะ อุปกรณ์อะไรเยอะแยะแล้วพี่เนี่ย
น้ำ
อ๋อมีเสบียงใช่ไหมฮะ
ไม่ลืม กระเทียม
อ๋อ อันนี้มีตะแกรงไว้ใส่ปลาด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรพี่นี่
มองคล่อง
มองคล่องประมาณนี้ฮะ อุปกรณ์เตรียมสำหรับ นู่นนี่นั่นเลยครับ ของพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิตรครับ
พี่ชื่อมิตรเนาะครับไงก็ขอบคุณพี่มิตรบ้านนะครับผมที่ผมถ่ายคลิปครับพี่ครับฮะ ขอได้ปลาเยอะๆนะครับ แล้วก็ปลูกข้าว ปีนี้ก็เอาให้เต็มๆเลยนะครับ
มีมีของขึ้นได้เลย
ครับผม ช่วงบ่ายๆเด้อเดี๋ยวผมขอมาถ่ายคลิปปลาด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณพี่มิตรมากนะครับ
ครับ
เก็บตกวันนี้นะครับที่บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะกับเครื่องสูบน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็นะฮะมีนะครับ เขากำลัง สูบน้ำเข้านานะครับได้สองอย่างเลยนะครับก็คือเอาน้ำเอาน้ำตรงนี้นะครับ ออกมาเข้านาตรงนี้นะครับ เป็นธรรมชาติที่งดงามเหลือเกินนะครับหมู่บ้านนี้นะฮะก็จะมีนก ปากห่างนะครับผมขออนุญาตฮะพาชมธรรมชาติด้วยนะครับ ที่งดงามเหลือเกินนะฮะ น่านกลับมาดูพี่มิตรอีกนะฮะครับผม ไงผมลาพี่มิตรนะครับพี่พี่สวัสดีครับ ช่วงบ่ายนะพี่เด้อผมขออนุญาตเข้ามาอีกครั้งครับผม ขอจากลาบ้านโนนสมบูรณ์ แห่งนี้นะฮะ ขอจากลาท่านผู้ชมนะครับที่ภาพ งดงามนะครับ ตะวันได้ส่องลงไปที่แม่น้ำบ่อน้ำแห่งนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมสวัสดีครับ